ต่อไปนี้นะคะ
ครับ
เป็นเรื่องที่หายากหากิน
อืม
ครับ
ยากเลี้ยงยาก
เหลืออะไรครับ
แต่ว่าก็เลี้ยงได้กุ้งฝอยค่ะพี่
โอ
กุ้งฝอยโอ้เอ้า
กุ้ง้ฝอยค่ะ
สมัยก่อนเป็นกุ้ง้
โอ
อ๋อ
ที่พบได้ในแม่น้ำลำคลองธรรมชาติแม่น้ำใสสะอาด
อ่า
ต้องสะอาดเท่านั้น
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นมันถึงยากไงคะเพราะว่าน้ำทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าจะสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เลี้ยงได้คน
ครับ
อืม
อืม
หันมาเลี้ยงกุ้งฝอยเยอะนะคะเพราะราคา
เออครับ
อืม
ดีถามว่าแล้วเลี้ยงแล้วจะทำยังไงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่จังหวัดพะเยานะคะเขาเลี้ยงแล้วเขาก็ขายพันธุ์กุ้งด้วยคุณผู้ชมดูนะคะเผื่อเราอยากจะมีที่ดินเล็กๆแล้วเลี้ยงกุ้งฝอยขายเนี่ยก็ไม่ใช่แม่ไม่ใช่จะแบบธรรมดาซะนะอาจจะได้เงินได้ทองก็ได้เนี่ยค่ะ
อ่า อืมครับ
ราคาแพง
ราคาแพง
เออ
คุณวรวิทย์ชำนาญชัย
เออ
แกอยู่กับภรรยาที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยานี่แหละเห็นไหมคะ
อ่าอ่า
กุ้งของแกสวยใสเชียว เลี้ยงโดยวิธีการธรรมชาติค่ะ
อืม
แล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายด้วยนะคะ
อืมครับ
นี่แกก็จะเก็บวันหนึ่งขายสักประมาณหนึ่งกิโลกรัม
ที่ที่ที่เขาที่เขาว่า
ก็พอแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
วันละกิโล
วันละกิโลค่ะเพราะว่าแกเลี้ยงไม่ได้เยอะ
เออ อ่า
อ่า
เพราะอะไรคะมันแพงค่ะ
กิโลละเท่าไหร่
เออครับ
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
โอ
โอ้ได้วันละสองร้อยห้าสิบได้วันละสามร้อย
้
ได้อย่างเงี้ยทุกวัน
หนึ่งกิโล
ทุกวันทุกวัน
หลังจากนั้นก็นอน
อ่ะ
อ่ะ
เออ
พอไหมอ่าถ้าใครไม่พอก็ขยายสิคะเพราะว่า
โอ้โห
อืมครับ
แกมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายด้วยแกนับตัวขายเลยนะ
เออ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งฝอยอ่ะ
เหรอครับตัวเท่าฮะ
โอ้โห
นับตัวเลยนะคะ
โอ้เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ล่ะ
ตัวเล็ก
แกขายสามร้อยตัวห้าร้อยบาท
ครับเนี่ย โอ้
ก็
สามร้อยตัวห้าตัวละบาทกว่านะ
ราคาดีนะ
เกือบสองบาทอ่ะ
อืม
กระชังนะ อยู่บนกระชัง
เอาสิ
ครับ
เดี๋ยวอยู่บนตีดักเยอะแยะเลย
โอ้
กุ้งฝอยนะคะตัวเล็กๆเนี่ยนะ
เออ อ่า
ตัวละเกือบสองบาทนะคะ
โอ้
ครับ
ใครจะซื้อไม่ใช่มีทันทีค่ะต้องจอง
อื ม
โอ้โหต้องมีคิว
อยากได้ต้องจอง
อืม
อืม
แล้วแกก็จะพยายามคัดพันธุ์ให้
ครับ เออ
แต่คือ
เออ
ขายสองร้อยห้าสิบนะครับ
เนี่ยค่ะกุ้งฝอย
ก็
โอ้เป็นภูมิปัญญานะ
น่าสนใจนะคะเพราะว่าทุกวันนี้
อืม
ร้านค้าก็มีกุ้งเต้น
ไว้ท่านก็คือ
อืม
ธุรกิจกุ้งจอม
จะเอาเพื่อเอาเพื่อเปิดไว้นี่นะครับ
ก็มีใช่ไหมคะ
อันไหนเลยนี่นี่
ฟังเสียงพี่แกหน่อยค่ะ
ก็ได้เยอะส่วนมากจะ
เดี๋ยวเขา
ถ้าต่อวันนะครับถ้าเปลี่ยนเอาไว้สำหรับกินหรือว่าทำกุ้งเต้นนี่วันละอย่างต่ำนี่ กิโลขึ้นนะครับวันละหนึ่งกิโลขึ้น
ครับ
ก็แต่ตีเน้นๆตอนนี้คือขายเป็นปอพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
เขาขายลักษณะจะไดครับพอพัน
ปอพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็คือขายเป็นชุดครับ
ครับ
ชุดหนึ่งสามร้อยตัวสามร้อยตัวนี่คือเราคิดห้าร้อยบาทครับ ตกเฉลี่ยตัวละบาทกว่าเองครับ
อืม แต่ละวันก็จะมีลูก้ามาซื้อตลอด
ลูกค้าครับลูกค้าสั่งไว้แต่ต้องสั่งล่วงหน้าประมาณสองสามวันคือเขาจะได้ออกดักดักออกจากบ่อสดๆเลยครับ
อืม
อย่างที่เห็นนะครับเขาเขากะถ้าเวลาเป็นสั่งเขากะดักขึ้นมาคือเปิดเลยครับ ครับ
อ
นี่นะ
ื ม
คือที่ไร่ของแกไม่ได้ทำอย่างเดียวไงคะแกมีบ่อตกปลาด้วย
อืม ครับ อ๋อ โอ
อื
มี
้
ม
ปลาช่อนมีปลาหมอไข่แล้วก็ใครจะตกปลาแกก็คิดกิโลละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
อื มครับ
และพื้นที่ตรงนี้แกเปิดให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ
โอ
อ๋อ
ใครอยากจะไปเที่ยว้พักผ่อนไปตกปลาไปกางเต็นท์
โอ
อ่า
้
ไปขี่ม้าไปขับรถ เอ ที วีก็ได้
โอ้ได้หมดเลยนะอ
โอ้ โอเคมีหลายกิจกรรมเลย
แกมีหลายกิจการเพราะฉะนั้นจะบอกว่าโอ้ยอยู่ได้เหรอแค่กุ้งวันละโล
ืมครับ เออ
ไม่ใช่ละแก
<laughs> ไม่ใช่ละ
ทำหลายอย่าง
แล้วทำเอาความสุขด้วย
เออ
เออ
เออเห็นไหมคะ
เออ
มีปลาด็อกเตอร์ด้วย
ครับ
ปลาหมอ
ปลาหมอแกก็
อืม
อื
เลี้ยง
ม
เออ
เออดูหน้าตานี่ครับวิธีการ
อื
ท่องเที่ยว
เลี้ยงกุ้งนะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะอุปกรณ์จับกุ้งมันเป็นแบบนี้เหรอนี่ครับใช่เลยครับนี่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีการคิดมาทางเหนือเยอะครับ
อืม
ครับ
อืม
บ้านผมก็มีครับผมไปตกแบบนี้
เขาเรียกอะไรอะคะ
เออเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่คนคิดดีไซน์มาคือเป็นรูเป็นรู
มันไม่มีชื่อเฉพาะใช่ไหม
นะครับไม่มีชื่อ
สวิงบ่สวิง
บ้านเราใช้สวิงแต่นี่มัน
ก็คงจะ คือใช้สวิงอุปกรณ์เป็นสวิงนะครับแต่
อ๋อ
อ่า
ใช้วิธีการคิดแบบหลอกล่อในการจับกุ้ง
เออ
อ๋อ
คืออะไรครับอุปกรณ์ที่ว่านี้ เอาข้าวเหนียวนะครับไปปิ้งหรือเอาไปจี่นะครับไปเผาให้มันสุกนิดนึงแล้ว
อืม อ่า
อ่า
ก็ทุบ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 
อ่า
อ่า
สุดท้ายก็เอาใส่อุปกรณ์เนี้ย
อ่
อ่
นะ
าไปวางไว้
า มันจะเข้ามากิน
มันหอมไปวางเอาไว้
กุ้งก็จะไปกิน
กุ้งมันก็เข้าเท่าตามรูตามรูตามรูทั้งบนนะครับแล้วมันก็ออกไม่ได้เนี่ยนะกุ้งไม่
ตามช่อง
อ๋อ
ฉลาดพอเนี่ยครับมันก็ลงไปกินประเภทที่บอกว่าข้าวจี่นี่นะ
เออ
แล้วก็ออกไม่ได้แล้วก็จับ
กุ้งก็มีสมองนะ
แต่ทำไมคิดไม่ได้
เออ
อันอันหนึ่งนะครับ
เอ๊ะ <laughs>
อันนี้ผมเคยจับนี่นะก็
อืม
เออ
คือว่าไม่ต้องใช้ข้าวเหนียวแต่ใช้ขนมปังก็ได้
เออ
อ
เอ
เออขนมืปังล่อนิด
ม
อ
นึงนะครับมันมีกลิ่นเขามากินนี่นะ
ครับ
อืม อันนั้นคือ
ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
กุ้งฝอย และถ้าเป็นน้อง
อืม
เออ
กุ้งล่ะคะ ใช้อะไรคะ
ใช่ น้องกุ้งเหรอ
อืม ฮะ
<laughs>
เออเออ
ต้อง
อุ้ยหัวเราะดัง
เออเออ
มองหน้ากันนี่